ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เอ๊ะอะไรนะครับ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะ ขอบคุณครับได้ครับ ให้ใส่ก่อนไหมฮะหรือไง โอเค อะไรก็กูนี่ แม่เก็บกดป่ะ
ขอเพลงไม่เกี่ยวกับเก็บกด
อ๋อขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  อะไรนะฮะ ขอบคุณครับคุณยายสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ โอ้คุณยายรักมากเลยนะขอบคุณครับ โอ้เย็บหมอนมาให้เป็นเดือนเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้โหขอบคุณครับอันนี้หมดบ้านนะครับเนี่ย หมดบ้านยายเลยเนาะ โอเคขอบคุณครับ โอ้โหเพียบเลย ครับโอ้เพียบเลยเพียบเลยมาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรข้าวต้มมัดด้วยเนาะโอเคครับขอบคุณครับข้าวต้มมัดทำเองไหมจ๊ะ ต้มเอง อ่าโก โอเคครับถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปถ่ายรูป อ๋อขอบคุณมากนะครับดีใจครับดีใจครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ หันหน้ามองกล้องเลยจ้ะ มองกล้องมองกล้องมองกล้องยายจ๋า อ่าโอเคไหม โอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณยายครับ ขอบคุณครับคุณยายครับขอบคุณมากครับคุณยายครับแข็งแรงแข็งแรงครับผม ให้ปลาเอาไปฝากเลี้ยงที่บ้านก่อนได้ไหมกลัว กลัวจะไม่ถึงกรุงเทพอะสิ ขอบคุณครับ แม่ทำไมให้ให้มาอะไรมามีแมงปอตายติดมาด้วยเนี่ย ตายยังไม่ตาย ครับผม อ่าไม่ร้องนานเกือบตายเหมือนกันเนี่ย
สบายอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ ได้ครับไม่ต้องแย่งกันครับแม่นะนะ อ่าโอเคครับผมจ้ะ โอเคครับผม
ไม่เห็นไรอันอ่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเยอะไป
กล่องโลกไปแล้วขอซดน้ำสักหน่อย
เอามาที่
พบรักปากน้ำโพป่ะครับ พบรักปากน้ำโพพี่ พี่เป็นชื่ออะไรนะจ๊ะ พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปขายขา เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำ ลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือล่ามโซ่ข้ามปากน้ำโพ สักคืน ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตซดน้ำสักหน่อยนะฮะ
อ๋อจะดื่มน้ำ
ดื่มน้ำสักนิดหนึ่งครับ
น้ำแค่น้ำของที่ไหนนะบริษัทอะไรนะ
ออกเวิร์กพอยต์สิครับ
นั่นนั่นนั่น
นะฮะ
มันอร่อยเหรอ
คิดถึงอะไรนะ อร่อยสิครับพี่คล่องคอ
อ๋อ
ทำให้เราอยู่กินมีอยู่มีกินมีใช้ ครับ ต้องเป็นเด็กที่นอบน้อมถ่อมตนครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคีโอเคครับ
คิดถึงครับคิดถึง ชื่อเพลงอะไร
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท คิดถึงลานสาวยาโม ที่เมืองโคราชหัวใจจะขาดร้อนร้อน ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้องผู้หญิงขอบคุณมาก ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สองใจใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ที่จิตใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ ขอบคุณมากครับ
ถูกใจ
รางวัลที่หนึ่งนะใบนี้ ได้เดี๋ยวเจอกัน อ่าน้ำดื่มเวิร์คพอยท์
น้ำดื่มเวิร์กพอยต์อร่อยมากวันนี้ไรอัลจะดื่มสักสามขวด
ห้องน้ำอยู่ไหนพี่
<laughs> งั้นเอาแค่ไม่ต้องเข้าห้องน้ำเอาพอประมาณ เอานั่งเฉยทำไมอะไรอัลกินน้ำแล้วปรบมือดังๆแล้ว นี่น้ำเวิร์กพอยต์นะครับ หมดเลยเหรอ
โอ้โหมันเสียงมันดีอย่างนี้
หนูมีสักขวดไหมลูก หนูมีสักขวดไหมลูก มีใช่ไหม พี่อยากจะเสียงดีเหมือนไรอัน
โอ้โห โอ้โห นึกว่านกกระเวก มาจากพะเยาขอบคุณมากครับ กวานพะเยา โอ้ ละนะ โอ้สูงแล้วทำบุญจังได้แล้ววะ ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและข้าว ถิ่นพงไพรในป่าลำนาวฟ้าแห่งพะเยายังงามละเนอ ขอบคุณครับ
นี่ขนาดบอกว่าสูงแล้วนะ
เอ้าอำนาจความคิดถึงร้องแล้วไงแม่ร้องเยอะด้วยนะ อ๋อจะอัดใหม่อีกรอบนึงได้ไม่มีปัญหาอ่ะอัดยังจ๊ะ อัดแล้วนะมามามา ไม่ใช่อัดกล้องหน้านะ กล้องหลังนะ อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย ทำไมครับแม่ ถ่ายไม่ตรงหน้าร้องไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ต้องดูภาพก็ได้ฟังเสียงเอาแนบหูนี่ เปิดแนบหู จะบอกแล้วลืมอัดถ่ายไม่ใช่ลืมกด
ถ้าจะจริงด้วยที่แม่แลบลิ้นแล้วอ่ะ
นะ นอกจากถ่ายไม่ตรงแล้วไม่ได้กดอีก เอาคุณแม่เราสับให้ตรงนี้มามามา
เออ
มาเลย
นี่
ผมใส่ชอบจริงเอามาถือให้เอามาเอาให้หน่อยเอานี่ อาจารย์มาขออีกทีอำนาจความคิดถึง
แม่ยิ้มด้วยแม่
อำอำอำ อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำหา แม้เพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้า กังวล หัวใจเลื่อนลอย อ่ะถ่ายแล้วนะจ๊ะถ่ายแล้วนะสามสิบสี่วินาทีนะครับลองเปิดฟังดูนะคุณแม่นะครับนะ
โอ้ได้
เข้าไปในเข้าไปในแกลเลอรี่นะคุณแม่นะแล้วกดเข้าไปดูนะ
นี่พิเศษเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
แม่บอกอะไรนะขออีกสักรอบ
นั่นคือโทรศัพท์แม่จ๋าผิดด้านแม่กลับหัวแม่
นี่โทรศัพท์แม่ของจริงๆไหมเนี่ย
ของแม่เขาจริง เมื่อกี้เอาปุ่มไปข้างบนเอาไปข้างล่างกดจ้าคุณแม่จ๋า ฮะ ได้ได้ได้นะได้นะ ขอมั่นหน่อย ขอบ ขอบคุณครับ คุณแม่คนละครึ่งทางมา จ้า มาลัยชยา เพราะมาก มาลัยชยา พวงนี้ แฟนของให้ และอีกหลายพวง สุดจะห่วง อะไร ดอกรักร้อยสลัก ใช่กุหลาบทำลวดลายมะลิร้อยใหม่ๆแถมท้ายด้วยดอกจำปี อ่ารักเก่าข้ากองฟางครับอาจารย์จัดมาเลยฮะ
รักเก่าข้างกองฟางครับ
ขอบพระคุณครับ โอ้โหค่าข้าวต้มมัด เท่าไหร่ครับเนี่ย นับด้วย โอ้โหแบงค์พัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาเอาใหม่ หลุดมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหก ครบไหม จริงๆแค่สิบของแม่หกเรื่องอะไรหนูจะให้ล่ะ ให้หนูมาแล้ว ให้พันหนึ่ง แลก แลกแบงค์ร้อยได้ไหม เอาจริงด้วย โอ้แม่คุณทุนหัว
แล้วทำไมไม่ให้ทั้งหมดเลยล่ะ
ครับ คุ้ม
เฮ้ยสบายเลยแบงค์พันแลกแบงค์ร้อยได้แล้ว
แบงค์ร้อย
นี่
ทำไมไม่พูดแบงค์ยี่เมื่อกี้
เออ
ถ้าแบงค์ยี่ยังไงแม่ก็ยอม
แล้วพ่อคนนี้เขาซื่อซะด้วยดิ แบงค์พันแลกแบงค์ร้อยให้แบงค์ร้อยไปใบเดียวจริงๆเออ
แม่จะเอาอะไร ได้แบงค์ร้อยแล้ว
โอ้โห
ฮะ
ดูหน้าแม่เหมือนท้อนะกูจะไม่ได้เก้าร้อยคืนแล้วนะ
แหม ไอเราอุตส่าห์ยิ้มแล้วเมื่อกี้ เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวไปใครมาแลกอีก
ไอเรานะยิ้มได้แต่บอกเลยเหมือนเราจะขี้โกงอ่ะ
นะ อ่ะแน่นอน หนูคนโกงอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
โอเคนะครับ อ่ะปิดจ็อบกันในค่ำคืนนี้นะครับกับเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับผม ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบกลับนะฮะขอถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายรูปแป๊บถ่ายรูปแป๊บ
อย่าเพิ่งกลับนะจ๊ะแม่จ๋าถ่ายรูปแป๊บจ้ะ
อ่า ถ่ายรูปแป๊บจะแม่ ไปกลับงอน
โอ้โหงอนด้วย
งอนด้วย
เอาเตรียมตัวเตรียมตัว
อะไรนะแม่
บอกว่าแม่แม่จะนอนในรอรอในรถเลยสองวันไว้
สองวันเลยนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอไรอันได้ที่แม่กลองนะจ๊ะแม่จ๋า
ครับผม
เทศกาลกินปลาทู
อ่า บีบกันเข้ามาครับบีบกันเข้ามาครับ
อ้าวข้างหลังครับถ้าเป็นไปได้ลุกขึ้นยืนสักนิดนึงครับผมจะได้
ครับผม
ขออนุญาตลุกขึ้นยืนครับสูงสูงอ่า
มี ขอขอไฟด้วยครับขอไฟด้วย
ไฟขอเป็นไฟเคลียร์ครับ
อ่า
ขอบพระคุณมากครับผม
ไฟเคลียร์เป็นไงพี่รู้จักแต่ไฟลอย
ไฟลอย
ไฟลอยครับ
ไฟลอย
ดูดหมาไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
ดีนะพี่ดูใน YouTube มา
อ๋อ
โอ้โหดูใน YouTube
แหม คล่องเจียอ่ะพร้อมนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
อีกสักทีจ้ะแม่จ๋า
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
ชู
โอเค
อะไรนะแม่ที่อยู่ทางบ้านอยากจะได้อีกสักครั้ง
ฮะ อะไรจ้ะแม่ ได้ครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณเฮียชูด้วยนะครับผมอ่า
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ท่านสจต้อย
ครับผม
ฮะ
นะครับผมคุณอู๊ดคุณเล็ก
อ่า
มาดูสิเอาซะยับหมดแล้ว
ยับเลยใช่ไหม
เราก็เราก็ตั้งใจอ่านอยู่เนี่ย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณทุกๆฝ่ายทุกๆท่านทุกๆคนนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพรุ่งนี้ใครว่างเจอกันได้ที่ไหนนะแม่ สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามครับผมครับผม
งานเทศกาลกินปลาทูอย่าลืมซื้อปลาทูมาฝากหนูด้วยนะแม่
ครับผม ครับอ่าระวังกั้งติดคอนะแม่นะ ครับผมวันนี้และอันกับลิดนะครับหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตครับ ลูกชายแห่งชาติของแม่แม่
แล้ววันที่ ยี่สิบหก พบกับน้องไรอันที่วัดบางรักใหญ่
ฮะ บางรักใหญ่
แถวบางรักใหญ่
อ่าฮะ
นะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับ แม่ๆทุกท่านขอบคุณ
ครับผม ครับ กอดหนึ่งที ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณ พ่อต่ายแม่อัง
ฮะ
นะครับครอบครัวแล้วก็แม่ปลาด้วยและก็แม่ๆหลายๆท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้เอ่ยนามถึงแล้วก็รวมถึง
ครับ
Mam ChanNaL ด้วย
แม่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 มักเข้ามาอยู่แล้ว
เขามาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เขามาให้กำลังใจน้องตลอด
ใช่ นอกจากจะมาให้ กำลังใจกับน้องไรอันแล้ว ก็มาให้กำลังใจยายปัดด้วยนะครับ
ครับผมให้ตลอดอยู่แล้ว
ให้ตลอด
รักรักนะครับรัก
นะฮะรัก แล้วก็รักแม่ๆทุกคนด้วย
ครับ
นะครับลูกชายแห่งชาติของแม่จะกลับแล้วโบกมือบ๊ายบาย อ่า
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ